คิดฮอดบ่ได้คือเก่า ขอบคุณรางวัลน้ำใจครับ
แอน ตี 3ครับพี่น้องครับสวัสดี
นาทีสุดท้าย
FC สาวน้อยสวัสดี FC ลาน้องหญิงเป็นบ้านแพ้ครับ
จากนาทีต้นจนถึงนาทีสุดท้ายที
เตยล่าแล้วครับ
่ แฟนๆทำเป็นกำลังใจให้กับพวกเราสาวน้อยเพชรบ้านแพง วันนี้ขอบคุณไปยังทีมงาน แนนแนนเอ็นจอยบุ๊ก ทีมงานคูเป้เอนเตอร์เทนเมนต์789เอนเตอร์เทนเมนต์ พร้อมด้วยเจ้าของสถานที่ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้กับพวกเราได้เปิดทำการแสดงขอบคุณไปยังผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะครับ สำหรับ FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงคืนนี้ พวกเราร่วม 300 ชีวิตครับ ขอกราบรวมแทบตักของที่รักแฟนๆที่ให้ความรักความเมตตากับพวกเราด้วยดีตลอดมา จากนี้ขอ FC ทุกท่านครับผมเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ ขอ FC สาวน้อยทุกๆคนเด้อ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงครับ อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจน ประกอบธุรกิจการงานใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการ คิดเงินขอให้เป็นเงินครับ คิดทองขอให้เป็นทอง ขอให้เงินไหลกล่องทองไหลมาเด้อ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง จะไม่ขอลืมครับนำใจไมตรี FC เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน สำหรับการแสดงค่ำคืนนี้ ขอบคุณทุกๆกำลังใจมาในโอกาสนี้ด้วยบนเวทีสาวน้อยครับผมขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
จบแล้วครับเตยล่าตี 3พอดี นะครับประดับพอดี นะครับอยู่บ่อวินนะครับ อันเนี้ยคือเอาครับ บรรยากาศหลังเตยลานะครับ เปลี่ยนเกือบแล้ว
เวลาเสร็จแล้ว ถอดหางเรียบร้อย
เปลี่ยนเกือบ นะครับ เรื่องบรรยากาศ หลังเตยลา ม่วนบ่แม่
ม่วนคัก
บ่มาแต่ไสก่อนมาแต่
มาแต่พระ
ไอ้พระราม
มาแต่พระรามหาแถวบ้านซอนุชอย่าปากอยากอายเขาน้ำท่วมพระราม
พุ่นน่ะ
น้ำท่วมอุดมสุขเรื่องนี้
เออเห็นบ่ผมเบิ่งไลฟ์สดไอ้ผู้ว่าอยู่หั่นน่ะ
น้ำท่วมอุดมสุขป้าว่าสิมาบ่ได้มื้อคืนหมู่ป้ามาบ่ได้มื้อคืนเลยสิมาตาม
แม่น ตกอยู่ตกบ่แห้ง แม่น
อุดมสุขน้ำตกแห้งฝนตกแห้งบ้านยังว่าสิมาบ่ได้
บ่ ไกลอยู่เด้เนาะมาเนี่ย
ไกลแล้ว
เออบ่
ไกลคักไกลเนี่ยเพิ่นคือบ่ออกอีพ่อโจ
สำ เอ้าเราฤดูกาลนี้เราบ่ร้องเพลงตัว
พุ่นเราเป็นแอบนอนอยู่แถวพุ่น
เออเรา
ป้าไปซื้อบัตรมาหัน
แม่นเราบริหารอย่างเดียวเด้บ่
ป้าไปซื้อไอ้
บ่
บัตรบ้าน
อ๋อ
กฐินอีนาง
หั้นแหล้วมาก็ย้อนอีหล่าได้นำมาฮอดพี่เนาะบ่ใกล้
ว่านำมาจังไดเนาะคนมัก
เออหั้นแหล้วอยู่นั่นแหละแม่น
ลูกฮักลูกแพง
นั่นแหล้ว
ดีเราคือพระตายยุดมสุข
ลูกผ้าหางผ้ามี
บ่
ลอยมาเลยตุ๊บปองตุ๊บปองมาเลย
น้ำแห้งอย่างคักเนี่ย
น้ำมันสูงแม่นบ่
ยุดมสุขนะทัดบางหน้าน่ะเป็นทะเลเลย
ตอนไอ้
แยกบางหน้าเป็นทะเลไปเลย
บ่ เห็นเขาเจ้าไลฟ์สดอยู่เห็นไอ้ผู้ว่าเลา
แม่นแม่น
ไลฟ์สด
ผู้เจ้าไปต่อกับบินนำเพิ่นบ่นี่
ผมเฮ็ดงาน
ตั้งแต่สถานีอุดมสุขฮอด
ฮะ
แม่น
สถานีบางหน้าเลย
โอ้
ติดไอ้รถไอ้เป็นสับทะเลไปเลย
เออ
เฮ็ดงานวันจันทร์นั่นไป
แม่นบ่ติดคือกันล่ะแต่ว่าหมู่ป้าตาม
แม่นไปจากนี่ไปก็100กว่าโลเด้จากงานนี่ไปแต่จากเราไปก็เกือบ 200โล
เดี๋ยวจังสิไปพุ่นล่ะบุญกฐินจังสิไป บ่บุญกฐินจังสิไป
เออบุญกฐินพุ่นละ
เออจังสิไปแถวพุ่นเออ
นั่นแหล้ว
ต้อนรับคนดีดี
เออ
ต้อนรับ
แล้วนางก็ส่งพ่อแม่ทุกงานแหละเต้ยลาเสร็จแล้วก็ส่งเพื่อสิถ่ายรูปถ่ายหยังแล้ว
ทางเพิ่นส่งลาดีดี
พุ่นน่ะเออสิว่าสิได้ลง นั่งแล้วเปลี่ยนเกิบแล้วนั่นแหล้ว เออ เออ
ทางเพิ่นยังสิพี่เพิ่นยังสิขอถ่ายรูปเขาก็ขอถ่ายบัดนี้พี่น้อง พี่เพิ่นสิขอถ่ายอีหลานี่เอิ้น
เออ ติดตามมาแต่มื้อแรกพุ่นบ่
โอ้ยตั้งแต่มือใส่เสื้อสีขาวกางเกงดำ
เออ
หลังเวทีใส่เสื้อสีดำป้านี่รุ่นแรกตั้งแต่อีพ่อโจนอีพ่อแหลมไปเซาบ้านอยู่อั่นพ่อโจอั่นเฮียนบ่ทันแล้วแต่พอสงกรานต์
อ๋อตั้งแต่บ้านหลังเก่าพ่อแหลมพุ่นน่ะเออ
แม่นตั้งแต่บ้านตั้งแต่พ่อโจเฮียนสร้างเฮียนบ่ทันแล้วแต่พอสงกรานต์บ่ทันตาย
ครับ เออก็เลยตามมาเลย
หมู่ป้าอยู่แม่นตามมาตลอดตั้งแต่โควิดเบิ่งโซเชียลก็ได้
เออ
เบิ่งอันนั้นบ่ได้ไปเบิ่งบ่ได้
ซุมื้อนี้ก็เบิ่งคลิปอีหลาอย่างเดียว
โอ้ยบ่นอนบ่ได้เบิ่งนอนบ่หลับ
นั่น
เออ
<laughs> เป็นคือกันเบิด <laughs> เอาอีหลีเด้เขาเจ้าว่าสิเด้ผมไปงานใดก็ตามแต่เขาเจ้าว่า
คือกินข้าวบ่มีผักคันบ่ได้เบิ่ง
เออ
เออ
คือยังขาดอิหยังสักอย่างหนึ่งแต่ว่าบางคนเพิ่นได้กำลังใจจากเด็กน้อยผู้นี้
ขาด เออ
เพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นมีกำลังใจ
ก็ได้กำลังใจกับน้ำฝนก็ค่อยหยดลงมาเรื่อย
แม่น เออ
เออ
หลายๆอย่างแหละมันก็
ค่ะ
เอาจริงกับความเชื่อส่วนบุคคลเนาะมันก็หลายๆอย่าง
เป็นน้องที่เป็นน้องที่น้องพิเศษ
เออ มันหลายๆอย่าง เหลือเฮ็ดให้
เออ
ก็มาปีสองปีก็เห็นบ่ซั่นน่ะ
อัน คันอยู่กรุงเทพตุกข่อยตามไปสู่หมองเนี่ย
แม่นบ่
นี่ผู้ติดตามตามไปสู่หมองไปนำกัน
เออ
แต่กี้ตุกข่อยไปเบิ่งวิกช่องเจ็ดไอ้หมอชิดเดี๋ยวนี้มาเล่นหมอชิดบ่ได้
ผมก็ เออ เขาบ่ได้เรียน
ห้วยขวางสมัยอีพ่อโจนบ่ทันมีอุ๋งอิงฝนตกตกข่อยไปนั่งเฝ้าอยู่ห้วยขวางข่อยไปเฝ้าอีพ่อโจ
เออ
ข่อยมากพ่อใหญ่แหลม
เออ
ข่อยมากไอ้แหลม
ตะกี้ใหญ่แล้วเบิ่งอันพ่อโจมาตลอด
เออ
ป้าฮู้จักอุ๋งอิ๋งมือมาหลังเวทีน่ะก็เลยเบิ่งมา
ติดกันมาเลยล่ะติบัดนี้เออ ติดกันเลย
โอ้ยสวยขึ้นเยอะเลย
ลูกหลาจับซ่องกระถินให้แม่นะจับให้แม่นั่นล่ะแตะจักแม่นะลูกหลาบุญบารมี
เราจะได้รวยนะแม่
ไปซื้อที่พ่อเอกว่าหันจับซ่องกระถินจ้าพ่อกำลังที่30ได้ลูก เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยใช่ครับ <laughs> สีม่วงสีม่วง ได้สีม่วง อรุณสวัสดิ์ครับ เมื่อน่ะนอนอิ่มแล้ว บ่ ไป เดี๋ยวก็กลับไปเฮ็ดงานเลย ของแท้ เออ <laughs> เออ เออ <laughs> เออมันว่า บ่มันบ่ เออ
เอา เราเป็นตะมอลำเหงา เอาปีที่แล้วก็เจอยุนาวาน่ะดิ มานี่ดูกระดอว่าพ่อกันปีละเทียสองเทียกับพ่อละลาวะสัน เอา ไม่ยังละบัดนี้ จำได้ บ๊ายบาย
บรรยากาศหลังเวลาครับพ่อแม่พี่เพิ่นก็มาถ่ายรูปกับอีหลาน้องอิงแล้วอีหลาก็ส่งพ่อแม่พี่กลับบ้านโดยสวัสดิภาพ ทุกผู้ทุกคนครับโอเคครับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง คลิปหน้าว่ากันไหมครับหลังเตยาครับเนี่ยอีหลาก็อีกกลับไปพักผ่อนเดินทางต่อพรุ่งนี้อยู่กบินทร์บุรีครับไปกันทุกคนนะครับกบินทร์บุรีครับ โอเคครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ